สวัสดีทุกคนที่นะครับ อยู่กับผม TW แล้ววันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องโรงเรียนลูกผู้ชาย part ที่สองกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย แต่ก่อนที่รับชมช่วยมาไปกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หัวโจกโทงาชิกำลังเดินเซ็งอยู่ในเมือง เขาเซ็งที่ไม่มีสาวๆเข้ามาหาเลย เหมือนฟ้าจะมีตา เสียงผู้หญิงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้น หัวโจกไม่รอช้าวิ่งเข้าไปดูทันที แต่ไม่ใช่สาวสวยอะไรหรอก จริงๆแล้วเป็นเสียงยายแก่ที่กำลังโดนนักเลงตามตัวอยู่ หัวโจกโทงาชิส่ายหน้าเตรียมเดินกลับ นักเลงคนนั้นก็ดันพลาดต่อยมาโดนโทงาชิเข้า โทงาชิเลยต้องเอาคืนสักหน่อย นักเลงคนนั้นอ่วมเลยยายแก่ดีใจและเรียกหัวโจกว่าโยชิโอะก่อนจะดึงตัวกลับบ้าน ยายแก่พบว่าหัวโจกไม่ใช่โยชิโอะลูกของแก ยายนั่งร้องไห้ถึงลูกที่ตายในสงคราม โทงาชิไม่สนเตรียมจะลุกกลับโรงเรียน แต่ก็ดันมีคำสะดุดหูเข้า มันคือคำว่าร้อยล้านเยน ยายแก่พูดว่าเขามีเงินหนึ่งร้อยล้านเยน แต่ไม่รู้จะยกให้ใคร หัวโจกโทงาชิไม่รอช้า วิ่งเข้าไปนวดไหล่ทันที เหลี่ยมจริงๆนะโทงาชิเลิกเรียนวันต่อมาหัวโจกวิ่งด้วยความเร็วสูงเพื่อไปหายายแก แต่ดันโดนโอนิกิริเรียกตัวไว้ก่อน โอนิกิริต้องการหัวโจกไปซื้อของอะไรบางอย่างให้ หัวโจกรีบอ้างว่าตัวเองปวดท้องอย่างรุนแรงเพราะไม่อยากไป โมโมที่ยืนดูอยู่ก็อาสาไปแทนให้ เพราะใครๆก็มีธุระกันทั้งนั้น โอนิกิริสั่งให้โมโมไปซื้อหนังสือภาพไอดอลที่เพิ่งออกใหม่ มันใช่เรื่องไหมเนี่ย ทางหัวโจกเองก็ตกใจ เพราะตอนนี้ยายแกแต่งตัวเสมือนสาวอ้อๆเลย ยายแกให้หัวโจกพาไปเที่ยวในเมือง หัวโจกก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทำ พอไปถึงยายแกก็เดินควงแขนกับหัวโจกทันที นั่นทำให้ผู้คนจ้องมองมาที่พวกเขา หัวโจกทนไม่ไหวบ่ายเบียง อยากกินข้าวฝีมือยายแก ยายแกก็เลยพาไปซื้อของทำกับข้าว พอถึงเวลาจ่ายตังค์ ยายแกก็ทำเป็นหูตึงเดินหนีไป หัวโจกโทงาชิเลยต้องจ่ายเอง ไม่หมดแค่นั้น กลับมาหัวโจกก็ต้องทำซุกี้ให้กินอีก สบายจริงๆเลยนะยายแก เลิกเรียนวันต่อมาหัวโจกก็เลยวิ่งตามเคย แต่ครั้งนี้กลุ่มเพื่อนๆเห็นและแอบตามมาด้วย หัวโจกไปถึงและพายายแกไปอาบน้ำหลังบ้าน ภาพตอนนี้เอาออก YouTube ไม่ได้เนื่องจากอนาจารเกินไป เพื่อนๆที่ตามมาเห็นก็แซวโทงาชิทันที ทุกคนเข้ามาในบ้านยายแก แล้วดูเหมือนทุกคนจะรู้แล้วว่าโทงาชิทำเพื่อเงิน ทุกคนอาสาช่วยอีกแรงทันที ยายแก่ก็ดีใจอะไรสักอย่าง ตอนนั้นเองที่รถตักดินพักหน้าบ้านยายแก่เข้ามา แก๊งยากุซ่ามาทวงเงินยายแก่ที่ติดพนันไว้ หัวโจกไม่รอช้าเข้ากระทืบยากุซ่าสเละเลย วันต่อมากลุ่มเพื่อนๆเริ่มสงสัยในตัวยายแก่ แต่ก็ยังไม่อะไรกัน จนกระทั่งนักเลงในตอนแรกโผล่มา นักเลงมาเตือนกลุ่มหัวโจก ยายแก่เป็นนักเล่นพนันที่ติดหนี้ไปทั่ว แถมยังโกหกคนอื่นอีก นักเลงเองก็คือโยชิโอะคนแรก ลูกยายแก่ตายเพราะอุบัติเหตุไม่ใช่สงคราม กลุ่มหัวโจกไม่รอช้าไปต่อว่ายายแก่ทันที ก่อนที่ทุกคนจะออกมาด้วยความเซ็ง ระหว่างทางเดินก็เห็นยายแก่โดนยากุซ่าจับขึ้นรถไป ทุกคนสะใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ไปนั่งกินซุกี้กัน โทงาชิเห็นซุกี้ก็นึกถึงยายแก่ที่ชมฝีมือเขา โทงาชิรีบวิ่งไปช่วยยายแก่ทันที ตัดมาที่ยายแก่ ตอนนี้ยายแก่ทำได้แค่ปากดีเท่านั้น เพราะทั้งตัวไม่มีอะไรเลย ยายแก่โดนยากุซ่าไล่ฟัน ยังดีที่หัวโจกมาช่วยไว้ได้ทัน แต่คนคนเดียวจะสู้ทั้งแก๊งได้ยังไง และแล้วยายแก่กับหัวโจกก็จนมุม ตอนนั้นเองที่โมโมะพาเพื่อนมาช่วยไว้ได้ทัน ไม่ได้มาแค่กลุ่มเดียว แต่มากันทั้งชั้นเลย ยากุซ่าเละไม่เป็นท่า ยายแก่ปิ๊งโมโมะขึ้นมาแล้วเรียกโมโมะว่าโยชิโอะแทน นักเรียนทุกคนกำลังโดนเหล่าครูฝึกสอนอยู่ ทุกคนต้องหกสูงและห้ามขยับเขยื้อน เหมือนครูฝึกที่เก็บกดมานาน ทันใดนั้นเองก็มีเครื่องบินลำใหญ่ขี่ผ่านหัวพวกเขาไป แล้วดูเหมือนจะทิ้งอะไรลงมาด้วย นักเรียนและครูฝึกพร้อมใจกันวิ่งหนีตายเพราะคิดว่าเป็นระเบิด แต่จริงๆแล้วมันคือคนที่กระโดดร่มลงมา ผอ.เดินออกมาบอกว่า ฉันคือผอ.โรงเรียนลูกผู้ชาย ไอดาชิมะเฮฮาจิ คนพวกนี้คือเด็กจากโรงเรียน Police Academy คล้ายๆโรงเรียนลูกผู้ชายเวอร์ชันต่างชาติ Police Academy ปีหนึ่งจำนวน สามสิบ คนจะมาเรียนที่นี่สักพัก ฮิตแจ็คสันหัวหน้านักเรียน Police ฮิตถามหาหัวหน้านักเรียนที่นี่ ซึ่งก็คือโมโมะนั่นเอง ทั้งสองเข้าจับมือกัน แต่ว่าฮิตไม่ได้เป็นคนจับ คนที่เข้ามาจับคือบิ๊กคอง ชายผิวสีร่างใหญ่ คองออกแรงบีบมือโมโมะเพื่อข่มขวัญ แต่ก็โดนโมโมะบีบคืนสะดิ้นเลย ฮิตที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ค่อยสบอารมณ์นักทุกๆวันในตอนเช้าผอ.จะยิงเป้าที่กำลังหมุนอยู่เพื่อสุ่มเลือกว่านักเรียนจะไปได้ฝึกแบบไหนกัน แล้วในวันนี้ก็ได้ชกมวยพอดีด้วย แต่ไปที่ห้องเรียนโอนิกิริฝืนที่จะพูดภาษาอังกฤษแนะนำให้นักเรียนโพลิสขำกันใหญ่โอนิกิริเลยกู้หน้าในการเรียกน้องแว่นออกมาโชว์ ถามว่าโชว์อะไรน่ะเหรอ ท่องสูตรคูณสิบสามแม่นั่นเอง ทำเอานักเรียนโพลิสขำกันเข้าไปอีก บ้องจริงๆ ตัดไปที่ห้องฝึกอีกห้องหนึ่งนักเรียนลูกผู้ชายกำลังทำสมาธิอยู่ โดยจะมีแก้วน้ำกรดวางไว้บนหัว แล้วก็เอาเชือกคล้องคอทุกคนไว้ ถ้ามีใครขยับแม้แต่คนเดียว มันก็จะพากันเละไปหมด ทุกคนทำกันได้อย่างดี จนกระทั่งบิ๊กคองแอบเอาบุหรี่ไปวางไว้ใต้แก้วเจ้าเปียก เจ้าเปียกเริ่มทนไม่ไหว น้ำกรดเริ่มหยดลงมาที่ไหล่เจ้าเปียก แล้วครูฝึกก็สั่งให้หยุด ถึงแม้ว่าจะน้ำกรดไปเล็กน้อย แต่ก็รอดตายมาได้ หัวโจกทงอาชิหัวร้อนเตรียมเข้ากระทืบนักเรียนโพลิสครูฝึกโอนิกิริต้องเข้ามาห้ามทันที ผอ.เองก็เดินมาเจอ ผอ.บอกว่าปล่อยมันตีกันไปเถอะ มิตรภาพมักเกิดจากกำปั้น แล้วก็พอดีเลยวันนี้มีการจัดต่อยมวยขึ้น ครูฝึกและนักเรียนทุกคนไปที่โรงเรียนต่อยมวยกัน การแข่งจะจัดเป็นสามคู่ ชนะสองในสามก็วินไปเลย ทงอาชิเลือดร้อนใส่นวมรอ แต่ครูฝึกก็สั่งให้ไปถอดซะ เพราะสิ่งที่ต้องใส่คือนวมลูกตุ้มหน้ามันคือมวยกิกาลิส เป็นมวยสมัยก่อนของกรุงโรม ทงอาชิต้องเจอกับบิ๊กคองของวอร์มร่างกายรอ ส่วนทงอาชิกำลังนั่งอ่านหนังสือมวยอยู่ เพราะมันไม่เคยต่อยมวยสากลมาก่อน จะไหวไหมเนี่ย ครูฝึกบอกกติกา กติกามีอยู่ว่าใช้ได้ทุกส่วนล้มไม่มีนับ เอาหมดสภาพผู้นั้น มวยได้เริ่มขึ้น หมัดแรกคองต่อยจนที่พักพังไปเลย ทงอาชิเข้าโจมตีคองแต่ก็ไม่โดน เพราะนักเรียนโพลิสหลายๆคนเคยแข่งโอลิมปิกมาแล้ว ทงอาชิโดนคองต่อยแค่หมัดเดียวก็ร่วงแล้ว ครูฝึกโอนิกิริเอาใจช่วยเต็มที่ ทงอาชิลุกขึ้นอีกครั้ง แต่ก็โดนคองต่อยจนร่วงเวที ทงอาชิก็ลุกขึ้นอีก ครั้งนี้ทงอาชิถอดนวมออก คองวิ่งเข้ามาเตรียมปิดฉาก แต่ก็โดนทงอาชิเตะเข้าให้ แต่นั่นไม่ใช่ลูกเตะธรรมดา เพราะทงอาชิเอานวมใส่ไว้ที่เท้า คองล้มลงไปลุงอาชิก็หมดแรงล้มตามตัดภาพไปที่เมืองมีเคนกำลังยกแผ่นเหล็กขนาดใหญ่อยู่แต่โซ่นั้นขาดซะก่อนเหล็กขนาดใหญ่กำลังหล่นทับคนแต่ก็ถูกชายคนหนึ่งต่อยจนเหล็กหักเจ้าเปียกที่เดมารุขึ้นเวทีเตรียมสู้กับฮิตโดยมีน้องแว่นเป็นโค้ชให้แต่ไปที่รุ่นพี่ปีสองโคจิกับเพื่อนๆกำลังยืนดูชายคนหนึ่งเข้าโรงเรียนชายคนนั้นชื่อว่าเจเป็นคนเดียวกับที่ต่อยแผ่นเหล็กเจเดินใส่สนับมือไว้ตลอดเวลาโคจิเห็นก็เรียกเข้ามาคุยเจบอกว่าสนับนี้ทำจากวัสดุที่แข็งแกร่งกว่าเพชรซะอีกดาบของโคจิเองก็ตัดได้ทุกอย่างซะด้วยสิทั้งสองกำลังดวลกันว่าใครแน่กว่ากันการตัดสินจบลงในการโจมตีเดียวดาบโคจิแตกออกเจเองก็มีของเหมือนกันนั่นเนี่ยกลับมาที่เวทีเจ้าเปียกวิ่งผ่านไปทั่วน้องแว่นบอกว่ามันเป็นการพรางตาแต่กลับเห็นเต็มๆตาเลยนี่สิที่รองเท้าเจ้าเปียกมีสปริงติดอยู่เจ้าเปียกกระโดดไปมาเพื่อหาจังหวะโจมตีแต่ก็โดนฮิตซัดกลับมาเพียงหมัดเดียวเท่านั้นเจ้าเปียกกระเด็นไปกระแทกหน้าเจ้าแว่นจนมึนทั้งโค้ชและนักมวยต่อไปเป็นรอบของโมโมะโมโมะกระโดดขึ้นเวทีแล้วถามหาคู่ต่อสู้ฮิตบอกว่าบอสของเขายังไม่มาให้ต่อยกับเขารอไปก่อนฮิตเข้าต่อยโมโมะอย่างต่อเนื่องแต่หมัดพวกนั้นไม่สามารถทำอะไรโมโมะได้เลยโมโมะสวนกลับไปแค่หมัดเดียวฮิตก็ร่วงซะแล้วตอนนั้นเองที่บอสของพวกโรงเรียนโพลิสได้มาถึงคนคนนั้นก็คือเจนั่นเองเจสั่งให้ต่อตัวเป็นโนบิโน่แล้วก็ต่อยให้ล้มทับกันไปเรื่อยๆนี่เป็นบทลงโทษที่ฮิตทำเสียชื่อก่อนการแข่งจะเริ่มขึ้นเจสั่งให้เพื่อนๆเอาพัดลมขนาดใหญ่กับแผ่นหินขึ้นไปบนเวทีพัดลมนี้มีใบที่คมมากๆเจต่อยหินโดยตั้งพัดลมที่คมและแรงไว้ข้างหน้าแล้วเจก็ทำได้หินแตกกระจายโดยแขนไม่ขาดโมโมชมว่านี่เป็นละครปาหีที่ดีศึกนี้จะเป็นการตัดสินระหว่างโรงเรียนการแข่งขันเริ่มขึ้นทั้งสองผลัดกันแลกหมัดแต่ก็ยังไม่มีใครต่อยกันโดนเลยโมโมเองก็เป็นรองอยู่หน่อยเจก็เป็นฝ่ายไล่ต้อนจนมาถึงหมัดนี้หมัดของทั้งสองชนกันเป็นนวมของโมโมที่แตกออกหมัดของเจอันตรายจริงๆเจบอกว่าเมื่อกี้เป็นแค่การวอร์มเท่านั้นก่อนที่เจจะซัดเข้าที่หน้าโมโมกระเด็นตกเวทีหมัดของเจเลยขวดเสียงซะอีกในเมื่อมองไม่ทันโมโมเลยทำการปิดตาซะเลยผอ.บอกว่านี่คือตาที่ใจเป็นการใช้จิตวิญญาณเข้าสู้สมัยเอโดะมีนักดาบคนหนึ่งใช้มีดเฉือนตาตัวเองจนบอดเพื่อฝึกตาที่ใจและเขาก็กลายเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในยุคนั้นโมโมเองก็ใช้วิธีนั้นเจต่อยโมโมไม่โดนแต่โมโมเองก็หาจังหวะสวนไม่ได้จนกระทั่งเจงัดไม้เด็ดออกมาใช้เป็น footwork ที่โมโมไม่สามารถจับทางได้โมโมโดนซัดตกเวทีไปอีกครั้งเพื่อนๆเข้ามาดูด้วยความเป็นห่วงระหว่างนั้นเองโคจิก็เดินเข้ามาหาโมโมพร้อมบอกว่ามันจะใช้ผลได้ยังไงถ้ามีตาอยู่แล้วโคจิก็ฟันไปที่ตาโมโมจะเลือดออกตอนนี้โมโมมองไม่เห็นแล้วโมโมกลับขึ้นเวทีอีกครั้งเจถอดนวมออกแล้วใส่สนับมือแทนพวกเขากำลังเอาจริงกันแล้วเจต่อยโมโมรัวๆแต่ก็ไม่โดนเลยโมโมใช้โอกาสนี้สวนเจไป หมัดเดียวเท่านั้น เจล้มลงไปแล้วแพ้ พลังพระเอกเห็นเห็นโรงเรียนลูกผู้ชายชนะไป วันถัดมาโรงเรียนโพลิสต้องนั่งฮอกลับแล้วโบโซโอเจ้าเปียกและน้องแว่นก็ปากดีกันซะยกใหญ่ว่าอยากเจอกับเจ ถ้าเจอจะซัดให้เละเลย แต่ก็ต้องเหวอเพราะเจอยู่ข้างหลังพวกเขา เจสนใจโรงเรียนลูกผู้ชายและตัดสินใจเรียนที่นี่ สามคนนั้นก็เลยเละแน่ผอ.เรียกเหล่าครูฝึกเข้าไปเพื่อคุยธุระแต่พวกครูฝึกเองก็เอาแต่พูดเรื่องโบนัสผอ.เลยตัดบทด้วยการบอกว่าไม่มีผอ.ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดกับรองผอ.เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ โดยคนดูแลแทนก็คือโอนิกิริ เหล่าครูฝึกใช้จังหวะนี้ในการหาเงินครูฝึกจัดงานประจำปีขึ้นเพื่อหาเงินเข้ากระเป๋า งานนี้ต้องทำเงินให้ได้ถึงสิบล้านเยนให้ได้ วันต่อมางานโรงเรียนได้เริ่มขึ้น ซุ้มแรกเป็นซุ้มระบายอารมณ์ครูฝึกดันจิจับเจ้าเปียกมัดไว้กับเชือก คนที่เข้ามาสามารถต่อยหน้าเจ้าเปียกได้ เพียงหมัดละ หนึ่งพัน เยนเท่านั้น ถ้าน็อกได้จะได้เงินรางวัล หนึ่งแสน เยน คนแรกผ่านไป เจ้าเปียกก็ถึงกับตกใจ เพราะมีคนรอซัดมันอีกเพียบ แต่ก็มีนักเรียนของโรงเรียนอื่นสองคนมาแซงคิวซะก่อน นักเรียนคนแรกร่างใหญ่ซัดเจ้าเปียกสน็อกไปเลย แต่ไปที่ซุ้มที่สอง ซุ้มงัดข้อ จ่าย หนึ่งพัน ถ้าชนะได้ หนึ่งแสน น้องอ้วนบอกโอนิกิริให้หาคนมาเปลี่ยนที เขาไม่ไหวแล้ว โอนิกิริก็บอกว่าน้องอ้วนไม่มีวันแพ้ เพราะแขนที่น้องอ้วนมีไฟฟ้าขั้วบวกอยู่ ที่โต๊ะก็มีขั้วลบ ถ้าชนกันก็ช็อต และนักเรียนคนเดิมก็มาอีกครั้ง ทั้งสองงัดข้อกัน น้องอ้วนงัดจนนักเรียนคนนั้นเกือบแพ้ แต่ก็โดนเป่าบุหรี่ใส่หน้าซะก่อน น้องอ้วนแพ้เละโดนไฟช็อต จนโอนิกิริต้องรีบมาตัดไฟ ตัดไปที่โมโมะ ตอนนี้กำลังคุยกับโคจิอยู่โคจิมาเตือนโมโมะเกี่ยวกับสมาคมนักเรียนคันโต สมาคมนี้คุมโรงเรียนมาแล้วกว่า เก้าสิบแปด แห่ง แล้วก็กำลังมาคุมโรงเรียนลูกผู้ชายด้วย กลับมาที่งานซุ้มนี่เป็นการต่อยกับเจ เจในตอนนี้ถูกล่ามไว้ด้วยลูกตุ้มหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัม ถ้าชนะจ่ายคืนสิบเท่า นักเรียนคนเดิมเลยลงเดิมพันไปถึง สองแสน เยน เจซัดนักเรียนคนนั้นซะเละเลย โมโมรู้แล้วว่านักเรียนสองคนนี้เป็นกลุ่มสมาคมคันโต ขณะเดียวกันสมาคมก็ยกพวกมาที่หน้าโรงเรียนแล้ว มาถึง หนึ่งพัน คนเลยทีเดียว พร้อมอาวุธครบมือด้วย พวกน้องแว่นโดนซัดซะเละเลย หัวหน้าสาขาโมริตาบอกว่าแค่ร้อยคนก็สามารถยึดโรงเรียนลูกผู้ชายได้แล้ว และพวกเขาก็เข้าไปตัดไปที่งานอีกครั้ง ซุ้มนี้คือการแสดงโชว์เสียบมีด หัวโจกโทงาชิถูกขังไว้ในตู้ ก่อนจะเอามีดจำนวนมากรุมแทง จริงๆ มีดพวกนี้เป็นมีดปลอม เลือดก็เลือดปลอม แต่จู่ๆก็มีคนยื่นมีดจริงให้โอนิกิริชึก โทงาชิถึงกับลงไปดิ้นเลย ตอนนี้พวกสมาคมกับโมโมะเผชิญหน้ากันแล้ว ทั้งสองเขาหวดกันอย่างไม่รอช้า แต่ซัดได้ไม่นานครูฝึกก็มาห้ามไว้ เพราะถ้าทำแบบนี้งานจะล่ม ครูฝึกเสนอการตัดสินให้มันคือรักบี้ลูกผู้ชาย ก่อนการแข่งทุกคนจะต้องดื่มเหล้าเข้าไปก่อน ทุกคนดื่มกันไปเรียบร้อย โอนิกิริบอกว่าที่ดื่มไปมันคือยาพิษออกฤทธิ์ช้า ทางที่จะรอดคือยาถอนพิษ ซึ่งจะมีวางไว้ที่โกของทั้งสองฝั่ง กุญแจที่จะปลดล็อกก็อยู่ในลูกบอลแล้ว ทุกคนสามารถใช้ได้ทุกอย่าง มีเวลาแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วในตอนแรกยังไม่มีใครสนใจบอลเลย ทุกคนเอาแต่ซัดหน้ากันอย่างเดียว ผู้บรรยายคือครูฝึกโอนิกิริและรันจีเจอทางโบโซโอคว้าบอลและรีบวิ่งไป ฝั่งสมาคมคันโตไม่รอช้า เขารวบทันที น้องแว่นเองก็เข้าไปแย่งบอลออกมาแบบเนียนๆ แต่ชะล่าใจเอาแต่ยืนแอคสาวๆทำให้โดนรวบเข้าไปอีกคน นักเรียนลูกผู้ชายยังไม่หมดพลังแค่นั้นหรอก เจ้าเปียกวิ่งเข้าไปเอาบอลแล้ววิ่งหลบหนีอย่างช่ำชองด้วยขนาดตัวที่เล็กทำให้เจ้าเปียกพลิ้วมากๆ อย่าลืมนะว่าโรงเรียนลูกผู้ชายเป็นพวกบ้อง เจ้าเปียกวิ่งไม่มองทางจนไปชนเข้ากับชายร่างใหญ่ เจ้าเปียกโดนจับโยนสปิวเลยทำอะไรไม่ได้เลยต้องโยนบอลให้กับเจ เจซัดทุกคนที่ขวางหน้าแล้วตรงไปที่โกทันที ฝั่งสมาคมคันโตเองก็มีทีเด็ดเหมือนกัน หัวหน้าสาขาใช้อาวุธลูกตุ้มหนามกับขวาน เจพลาดท่าโดนลูกตุ้มไปจนอ่วม แค่หัวหน้าสาขาเพียงคนเดียวก็สามารถล้มโรงเรียนลูกผู้ชายได้เกือบหมด เหลือแต่โมโมที่ยืนรออยู่ที่โก ทั้งสองเข้าปะทะกันอย่างดุเดือด ดูเหมือนฝีมือของโมโมเองจะเหนือกว่าหัวหน้าสาขาซะอีก แต่โชคไม่ได้เข้าข้างโมโมเลย ยาพิษเริ่มออกฤทธิ์แล้ว เพื่อนๆของทั้งสองฝ่ายน้ำลายฟูมปากและล้มลงไป โมโมเองก็ขยับตัวไม่ค่อยไปแล้ว หัวหน้าสาขาเล่นไม่ซื่อ เพราะมันเป็นคนเดียวที่ไม่ได้กินยาพิษ โมโมโดนลูกตุ้มอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เพื่อนๆลูกผู้ชายบอกให้โมโมสู้จนตัวตายโดยไม่ต้องสนพวกมัน ฝั่งของสมาคมคันโต เอาแต่ร้องขอชีวิตกัน นี่คือความต่างระหว่างกุ้ยข้างถนนกับโรงเรียนลูกผู้ชาย โมโมใช้แรงที่สุดท้ายเอาดาบปักขาตัวเองเพื่อได้สติและแรงกลับมา ไม่ว่ายังไงโมโมก็จัดการให้ได้ เพื่อนโมโมตอนนี้ก็หมดสติกันไปหมดแล้ว หัวหน้าสาขาสับขวานใส่โมโม โมโมใช้มือรับขวานไว้ แล้วเตะหัวหน้าสาขาจนกระเด็นไป ต่อด้วยการฟันเข้าที่กลางอกเต็มๆ ครูฝึกโอนิเกริประกาศให้คนดูกลับบ้าน งานโรงเรียนจบลงแล้ว และทุกคนก็ฟื้นขึ้นมา สมาคมคันโตแพ้อย่างย่อยยับ ครูฝึกบอกว่าที่ดื่มกันไปก็คือยาชาเท่านั้นเอง แถมยังหลุดปากอีกว่าเงินที่ได้มาทั้งหมดจะเก็บไว้ใช้ นักเรียนลูกผู้ชายลุมซัดครูฝึกโดยอ้างว่ายาชามันทำให้ควบคุมร่างกายไม่ได้ งานนี้ครูฝึกเละแถมเงินที่ได้มาโมโมะก็เอาไปบริจาคหมด ทางหัวหน้าสาขาเองก็โดนหัวหน้าใหญ่จัดการ ดาเตะโอมิโตะหัวหน้าสมาคมคันโต ดาเตะสั่งคนที่เหลือทั้งหมดเดินหน้าเข้าโรงเรียน เด็กปีหนึ่งเพียงปีเดียวต้องเข้าสู้กับจำนวน เก้าร้อย คน มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ถึงอย่างนั้นโรงเรียนลูกผู้ชายก็สู้สุดใจ โมโมเข้าเผชิญหน้ากับดาเตะทันที แต่ก่อนที่ทั้งสองจะสู้กันผอ.กลับมาแล้วและห้ามไว้ได้ทัน ผอ.รู้จักดาเตะเป็นอย่างดี ดาเตะเคยเรียนที่โรงเรียนลูกผู้ชาย แต่โดนไล่ออกเมื่อสามปีก่อน เหตุผลไม่มีใครทราบ ผอ.เสนอทางออกให้ทั้งสองฝ่าย คือลาดตระเวนสี่ทิศ เป็นชื่อของการประลองอันศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสองฝ่ายต้องเอาตัวแทนออกมาฝั่งละสี่คน ไปสู้กันที่ภูเขาไฟฟูจิ กำหนดการคืออีกเจ็ดวัน เวลาเที่ยงคืน ดาเตะเองก็ยอมตกลง จากนั้นโคจิก็พาโมโมไปดูแท่นหินที่หลักชื่อคนก่อนหน้านี้ไว้ ลาดตระเวนสี่ทิศเป็นการประลองที่เหมือนนรกบนดิน ถ้าไปก็ตายไปครึ่งตัวแล้ว ถึงแม้ตัวจะตายแต่ชื่อก็ยังเป็นที่จดจำ นี่คือที่มาของหินสลักชื่ออันนี้ เพื่อนๆก็ต่างคุ้นคิดว่าสี่คนนี้จะเป็นใครดี มูซุโอะน้องแว่น เจ้าเปียก ทั้งสามคนเดินออกจากห้องเรียนไป ระหว่างทางพวกเขาก็โดนครูรันจิสั่งให้ลงชื่อ โดยอ้างว่าเป็นรายชื่อผู้แข่งขัน แต่จริงๆแล้วมันเป็นพินัยกรรม รันจิแม่งสนแต่เงินจริงๆ แต่มาที่ด้านนอก กลุ่มโมโมะกำลังหาคนที่สามอยู่ เพราะสองคนแรกจะเป็นใครไม่ได้นอกจากโมโมะและโทงาชิ และแล้วคนที่สามก็มาเสนอตัวเจนั่นเอง เจสมัครใจที่จะเข้าร่วมการประลองนี้ เท่ากับว่าเหลือคนสุดท้ายไม่มีใครเลยที่จะกล้าแข่ง เจ้าเปียกเลยตัดปัญหาลงแข่งเอง โมโมะที่ได้ยินก็ซัดหน้าเจ้าเปียกเพื่อเตือนสติ แล้วโมโมะก็พาทุกคนไปที่โกคุไคโคคุกโรงเรียนลูกผู้ชาย โมโมะพาทุกคนไปที่ห้องขังห้องหนึ่ง ในห้องนี้มีชายที่แข็งแรง แต่ออกใจต๊องๆอยู่คนหนึ่ง โมโมะและเพื่อนๆช่วยชายคนนั้นออกมา โทรามารุริวจิ นั่นคือชื่อของชายคนนั้น ที่โทรามารุโดนขังไว้ก็เพราะว่าตอนงานปฐมนิเทศโอนิกิริประเดิมด้วยการตีก้นคนละสามสิบที โทรามารุก็ตดใส่โอนิกิริต่อด้วยการกระทืบซะจมดิน นั่นทำให้โดนขังครึ่งปี แต่ทว่าการที่โมโมะช่วยออกมามันไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้น โมโมะโดนโอนิกิริจับได้และพาไปหาผอ.เราครูฝึกต้องการที่จะไล่โมโมะออกให้ได้ แต่ก็โดนผอ.สั่งหุบปากทันที โมโมะขอให้ผอ.อนุญาตให้โทรามารุด้วย ผอ.ไม่ได้ขัดศรัทธาอะไร เขาอนุญาตทันทีเท่ากับว่าตอนนี้ได้ครบสี่คนเรียบร้อยแล้ว และแล้วก็มาถึงวันประลอง โอนิกิริใช้น้ำตาปลอมเพื่อแสดงละคร ธงลูกผู้ชายโบกสะบัด นักสู้ทั้งสี่คนออกมาด้วยชุดสีขาว ทางด้านดาเตะเองก็มีสามมานมัดคาโกคุเลนเป็นหน่วยมือดีของดาเตะ การต่อสู้ใกล้เข้ามาแล้วก่อนจะเดินทาง โอนิกิรินำกระดานทำนายชะตาขึ้นมา ในกระดานมีคำว่ารอดถึง เก้าสิบเก้า ไม่มีคำว่าตายเพียงหนึ่ง โอนิกิริทำแบบนี้ก็เพื่อปลุกขวัญกำลังใจนักสู้ แต่ผลมันดันออกมาว่าตาย เยี่ยมจริงๆ โอนิกิริรีบโยนทิ้งทันที และทุกคนก็ขึ้นรถขนดินเพื่อเดินทาง รถหยุดที่ตีนเขา ทุกคนเดินเท้าขึ้นไปเจอวัด วัดนี้มีชื่อว่าวัดโลกัน อนุญาตให้นักสู้เข้าไปได้เท่านั้น ในวัดมีพระอยู่สามองค์เท่านั้น หลวงพ่อออกมาเปิดประตูรับนักสู้เข้าไป ลาดตระเวนสี่ทิศไม่มีคนแข่งขันมาถึง สามสิบ ปีแล้ว พวกเขาเดินไปเจอกับพวกของดาเตะสามานมัด คาโกคุเลนกำลังรอพวกเขาอยู่ ในสามารถประกอบไปด้วยฮิเอง ไรเดน และเก็กโค ทั้งสองฝั่งต้องแยกกันเดินเข้าไปในอุโมงค์ จะเป็นหรือตายขึ้นอยู่กับพระพุทธองค์ ทั้งสองเดินเข้าไปในอุโมงค์ที่ยาวมากๆ ระหว่างทางก็พบกับโครงกระดูกมากมาย กองอยู่กับพื้น ทั้งสองฝั่งเดินไปจนโผล่ออกมาข้างนอกอุโมงค์ ตอนนี้มีพระฟูไกกับเลงไครออยู่ พวกเขาจะมานำทางต่อไป แต่ก่อนอื่นทั้งสองฝั่งต้องเอาโซ่คล้องขาไว้ก่อน ปลายโซ่นั้นมีลูกเหล็กขนาดยักษ์ทวงอยู่ ทุกคนต้องช่วยกันดันลูกเหล็กไปจนถึงยอดเขา ระหว่างทางจะมีด่านทั้งสี่ด่านรออยู่ แต่ละด่านต้องส่งตัวแทนออกไปสู้หนึ่งคน ถ้าตายกำลังที่จะดันลูกเหล็กก็จะลดลง ทั้งสองฝั่งดันไปจนถึงด่านแรก บ่อกรรมฐานขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้วเจอาสาที่จะออกไปสู้ ฝั่งดาเตไรเดนก็จะออกไปสู้ ทั้งสองลงไปเตรียมตัวที่บ่อกรรมฐาน ไรเดนเป็นวิชามวยจีนที่น่ากลัว เจพยายามต่อยแต่ก็ไม่โดนเลย จนกระทั่งไรเดนกระโดดใช้มีดที่รองเท้าฟันเจ เลือดไหลออกมาท่วมตัวขณะเดียวกันหลวงพ่อก็เอาเทียนทั้งแปดเล่มออกมาให้เหล่าเพื่อนๆดูเทียนนี้แสดงถึงชีวิตของนักสู้ทั้งแปดเจตอนนี้เริ่มลำบากแล้วเจบอกว่าที่ผ่านมาเขาแค่ดูเชิงเท่านั้นตอนนี้เขาจะเอาจริงแล้วเจยืนรับลูกเตะอีกครั้งครั้งนี้มีมีดปักที่กลางอกเจเจตั้งใจสละชีวิตเพื่อจัดการไรเดนไปพร้อมกันเจจัดการซัดไรเดนจนร่วงบ่อกำมะถันเจเองก็หมดแรงและร่วงลงไปด้วยแสงเทียนของเจและไรเดนดับลงไปแล้วการต่อสู้ในด่านแรกเสมอกันก่อนที่พวกโมโมจะออกเดินทางพวกเขาใช้มีดสลักชื่อเจไว้ที่ร่างกายเพื่อเป็นการจดจำว่าเจจะอยู่กับพวกเขาไปตลอดชีวิตพวกเขาดันลูกเหล็กจนมาถึงด่านที่สองด่านนี้โทงาชิจะเป็นคนออกไปสู้เองฝั่งของดาเตก็ส่งฮิเองออกไปสู้โทงาชิจับเชือกและโดนถีบลงไปที่ผาฮิเองก็ลงไปตามกันทั้งสองต้องสู้กันกลางอากาศพลาดก็เท่ากับตายการต่อสู้เริ่มขึ้นเพื่อนที่อยู่ข้างล่างเห็นเทียนโทงาชิเบาลงโอนิกิริเสนอให้ทุกคนตะโกนเชียร์จากตรงนี้โบโซโออาสาจะนำเพื่อนๆเชียร์เองสมัยก่อนเวลาทำสงครามการส่งเสียงเชียร์เป็นอะไรที่สำคัญมากแต่มันจะเป็นไปได้เหรอเพราะนี่มันห่างตั้งยี่สิบกิโลทางโงอาชิเองไม่สามารถโจมตีอะไรฮิเองได้เลยฮิเองโจมตีใส่โทงาชิไม่หยุดฮิเองห้อยหัวและหยิบตะปูมาปาแขนโทงาชิทั้งสองข้างเนื่องทำให้แขนทั้งสองข้างชาโทงาชิไม่มีทางเลือกต้องใช้ฟันกัดไว้ฮิเองหยิบกรงเล็บออกมาและฟันไปที่โทงาชิจนแผลเต็มตัวไปหมดดาเตเสนอให้โมโมยอมแพ้แล้วเขาจะยอมไว้ชีวิตโทงาชิแต่โมโมเองก็ไม่ยอมรับเพราะถ้าทำแบบนั้นเจเองต้องผิดหวังแน่ๆโทงาชิโดนโจมตีจนสลบไปกลางเหวตอนนั้นเองที่โทงาชิได้ยินเสียงกองเชียร์จากเพื่อนๆโทงาชิฮึดสู้อีกครั้งรอบนี้โทงาชิโจมตีสวนคืนได้แล้วแต่นั่นยังไม่พอโทงาชิโดนกรงเล็บเข้าไปที่ท้องนั่นทำให้เขาร่วงลงเหวไปในที่สุดหัวหน้ากองเชียร์อย่างโบโซโอก็ร้องตะโกนจนเสียงไม่มีแล้วแต่เขาก็ยังคงตะโกนต่อไปแล้วเหมือนโชคจะเข้าข้างลมภูเขาพัดโทงาชิขึ้นมาโทงาชิรีบกอดผมฮิเองไว้โทงาชิตัดสินใจพลีชีพเอาฮิเองลงไปด้วยทางโบโซโอตอนนี้ก็หมดสติทางท่ายืนไปแล้วฮิเองใช้กรงเล็บตัดผมตัวเองแต่โทงาชิก็ไม่หยุดแค่นั้นโทงาชิดึงขาฮิเองไว้แล้วก็เตะหน้าฮิเองจนทั้งสองลงไปที่เหวแสงเทียนของทั้งสองก็ดับลงไปแล้วเพื่อนทุกคนต่างร้องไห้ที่โทงาชิตายนี่เป็นน้ำตาของลูกผู้ชายการแข่งยังคงต้องไปต่อโมโมและโทรามารุยังคงดันลูกเหล็กต่อไปก่อนถึงด่านที่สามทุกคนต้องผ่านสะพานหินแคบๆไปโทรามารุอาสาเป็นคนดันไปเองระหว่างทางสะพานหินแตกเล็กน้อยโทรามารุเลยยกลอยเดินแม่งเลยเป็นการข้ามที่ง่ายแถมได้ขิงอีกแต่พอหันกลับไปก็เจอกับเก๊กไคที่เอาลูกเหล็กวางไว้บนหัวและเดินข้ามมาอย่างชิวๆทั้งสองฝั่งเดินเข้าอุโมงค์มังกรไป ปลายอุโมงค์คือถ้ำน้ำแข็งขนาดยักษ์ตรงกลางเป็นแท่งน้ำแข็งเอาไว้สู้กันข้างล่างก็เป็นน้ำแข็งแหลมส่วนด้านบนก็จะจุดไฟเพื่อให้น้ำแข็งละลายอย่างช้าๆโมโมจะออกไปสู้เพราะเขาทนไม่ไหวแล้วที่ต้องเห็นเพื่อนตายไปทีละคนโทรามารุเลยสับไปที่คอโมโมเพราะโมโมต้องไปสู้กับดาเตะตรงนี้โทรามารุจะจัดการเองเก็กโคก็ออกมาเตรียมสู้โทรามารุตั้งท่ากังฟูขึ้นมาแต่มือสมัครเล่นจะไปสู้กับเทพมวยจีนได้ยังไงเก็กโคหลบการโจมตีโทรามารุได้หมดเลยแถมยังโจมตีสวนกลับได้ด้วยทางหลวงพ่อบอกว่าเมื่อห้าสิบปีก่อนเคยมีคนรอดชีวิตจากลาดตระเวนสี่ทิศด้วยแล้วคนคนนั้นก็กำลังจะมาที่นี่ในอีกไม่นานแต่การไม่ที่การต่อสู้เก็กโคหยิบมีดเคียวพระจันทร์ออกมาเขากะจะสับโทรามารุเป็นชิ้นๆเก็กโคเอาหัวทรงตัวไว้กับพื้นแล้วเริ่มหมุนตัวอย่างรวดเร็วโทรามารุหนีไปจนสุดขอบเขาใช้จังหวะนั้นกระโดดหลบแล้วถีบเก็กโคลงไปข้างล่างแต่ยังไม่ทันดีใจเก็กโคก็ปีนขึ้นมาได้เก็กโคเข้าโจมตีโทรามารุอีกครั้งโทรามารุจนมุมอย่างรวดเร็วทีนี้โทรามารุหนีไม่ได้แล้วโทรามารุตัดสินใจใช้ท่าไม้ตายพยัคฆ์ผายลมโทรามารุตดใส่หน้าเก็กโคแล้วเข้าต่อยอย่างรัวนั่นทำให้เก็กโคโกรธขึ้นมาลายมังกรเด่นชัดขึ้นมาที่ตัวเก็กโคตอนนี้เก็กโคเป็นคนละคนแล้วไม่ว่าจะโจมตีอะไรมาโทรามารุก็เจ็บเองตลอดเก็กโคจับโทรามารุฟาดไปฟาดมาอย่างรุนแรงตอนนั้นเองที่โทรามารุตดอีกครั้งแต่ครั้งนี้มัน combo กับไฟแช็กถ้าผายลมพระเพลิงโทรามารุใช้จังหวะนี้ขีดเส้นที่พื้นและต่อยจนพื้นถล่มไปเก็กโคหล่นลงไปโดนเสียบแต่ถ้าว่าแสงเทียนของเก็กโคมันยังไม่ดับน้ำแข็งเองก็เริ่มถล่มแล้วด้วยโทรามารุที่กำลังข้ามกลับมาที่ปลอดภัยก็ต้องเจอกับเก็กโคที่ปีนขึ้นมาอีกครั้งเก็กโคกะจะฆ่าโทรามารุให้ได้เก็กโคเอาแท่งน้ำแข็งเสียบกลางท้องโทรามารุโทรามารุถึงกับล้มเลยทีเดียวก่อนที่เก็กโคจะเดินกลับฝั่งโทรามารุก็มาดึงขาไว้แล้วไม่ยอมปล่อยโทรามารุจะเอาเก็กโคไปลงนรกด้วยกันก่อนจะจากกับโมโมโทรามารุบอกว่าให้จดจำชื่อของเขาไว้แล้วน้ำแข็งก็ถล่มลงมาโมโมเสียเพื่อนไปอีกคนแล้วโมโมออกมายังนอกถ้ำและเตรียมตัวไปด่านสุดท้ายขณะเดียวกันเพื่อนข้างล่างก็กำลังวิ่งหลบรถบรรทุกคนที่ขับคือผอ.เอดาชิมะเฮฮาจิผอ.เอาของมาฝากทุกคนพอวิ่งเข้าไปดูก็เจอกับธงโรงเรียนลูกผู้ชายขนาดยักษ์ผอ.เป็นคนที่ชนะมาได้เมื่อห้าสิบปีก่อนก็ไม่แปลกหรอกทางโมโมก็ดันลูกเล็กไปจนถึงยอดภูเขาไฟปากปล่องภูเขามีเชือกขึงไว้เป็นรูปใยแมงมุมทั้งสองคนต้องสู้กันบนนั้นระหว่างการสู้ก็จะจุดไฟเผาเชือกด้วยมีเวลาคร่าวๆหนึ่งชั่วโมงธงที่ผอ.มาคือธงปีศาจเป็นธงที่มีน้ำหนักถึงสามร้อยกิโลในการยกธงต้องใช้แค่คนคนเดียวเท่านั้นแล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นเจ้าเปียกยืนยันว่าจะยกธงปีศาจเองด้วยความรักที่มีต่อเพื่อนขณะเดียวกันไฟก็เริ่มจุดการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้วเจ้าเปียกออกแรงยกสุดชีวิตแต่ก็ยังยกไม่ขึ้นสักทีที่การต่อสู้โมโมเข้าโจมตีระยะประชิดเพราะดาเตะใช้หอกอสรพิษที่สามารถยืดหดได้เท่าที่ต้องการโมโมเจองานยากแล้วเจ้าเปียกเองก็ไม่ยอมแพ้พยายามยกอย่างสุดความสามารถผอ.บอกว่าธงนี้ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังขอแค่จิตใจแน่วแน่ก็สามารถยกได้แล้วทางดาเตะตอนนี้งัดวิชาหอกอสรพิษออกมาใช้ หอกนี้มีข้อต่อมากมาย มันขยับได้เหมือนงูฉก โมโมตัดสินใจกระโดดเอาเสื้อปาใส่ดาเตะก่อนจะฟันลงไป ไหล่ของโมโมโดนเฉือนเข้า แต่หน้ากากดาเตะก็แตกออกเหมือนกัน โมโมเก็บเสื้อขึ้นมาและตั้งรับอีกครั้ง โมโมยังโจมตีดาเตะไม่โดนเลย ดาเตะเองก็เดินหน้าโจมตีเต็มที่ แต่มาที่เจ้าเปียที่ยังไงก็ยกไม่ขึ้น ผอ.ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ดาเตะโดนไล่ออกเมื่อสามปีก่อน มีครูฝึกการต่อสู้เข้ามาใหม่ ครูฝึกคนนี้ห้าวหาญท้านักเรียนให้ออกมาต่อสู้ แล้วคนที่ออกไปก็คือประธานปีหนึ่งดาเตะนั่นเอง ครูฝึกคนนั้นใช้ดาบกรีดแก้มดาเตะจนเป็นแผลหกแผล ดาเตะไม่รอช้าหยิบหอกขึ้นมาปิดชีพครูฝึกทันที แล้วดาเตะก็หลบหนีไป ตอนนี้เจ้าเปียกของขอพลังจากเพื่อนที่ตายไปเจ โทงอาชิ โทรามารุแนะนำให้เขายกขึ้นมา เพื่อนๆไม่รอช้าออกเสียงเชียร์ทันที ทางโมโมเองก็ใช้วิธีเอาตัวรับหอกเพื่อเข้าประชิด แต่ก็พลาดท่าโดนดาเตะจับโยนท่าพิฆาตขุนพลกระทิงปิดชีพ ดาเตะใช้เขาที่หมวกที่โมโมจากด้านหลังอีกไม่นาน มันก็จะเสียบทะลุถึงหัวใจ ฝั่งเจ้าเปียกเองก็เริ่มหมดแรงที่ยกธงแล้ว ธงค่อยๆตกลงมาเรื่อยๆ เจ้าเปียกเองตอนนี้ยกไม่ไหวแล้ว นกแว่นเลยทำการเอามีดไปผูกไว้ที่เสาธง ถ้าเจ้าเปียกปล่อยธง มีดก็จะมาเสียบเข้าที่เจ้าแว่น เอาจริงๆแค่หล่นทับก็ตายแล้ว แต่ช่างเถอะ ยังไงนั่นก็ทำให้เจ้าเปียกคือสู้ต่อ ฝั่งดาเตเองก็ปิดฉากโมโมแล้ว เขาก็โดดแล้วหันหัวลงมา เพื่อให้โมโมกระแทกตายไป โมโมเองก็ใช้จังหวะนี้ฟันเชือกที่ขึงไว้จนขาด ทั้งสองลงไปโหนเชือกกันทั้งคู่ ดาเตเห็นความเป็นลูกผู้ชายของโมโม ดาบต่อไปเขาจะรับมันเอง โมโมจัดการฟันดาบเข้าดาเตะเต็มๆ แล้วโมโมก็ร่วงลงไป ดาเตะดีใจได้ไม่นาน เกราะของเขาก็แตกออกหมด แล้วก็ร่วงลงตามกันไป แต่ทว่าทั้งสองคนนั้นยังไม่ตาย ข้างล่างนั้นเป็นบ่อกรดแดง เป็นกรดอ่อน ทำให้แสบเท่านั้นไม่สามารถทำให้ตายได้ แต่ควันที่ระเหยออกมาจะทำให้เห็นภาพหลอนและตาย ทั้งคู่มีเวลาแค่สิบนาทีเท่านั้น เชือกที่พระทั้งสองรูปมีสามารถรับน้ำหนักได้แค่คนเดียวเท่านั้น ทั้งสองคนก็สู้กันอีกครั้ง ตอนนี้โมโมได้รับเสียงเชียร์และจิตวิญญาณของลูกผู้ชายแล้ว นั่นทำให้โมโมมีแรงฮึดขึ้น แต่โชคก็เข้าข้างได้ไม่นาน เพราะโมโมเป็นคนที่ตกลงมาก่อน โมโมก็เลยเห็นภาพหลอนก่อน โมโมใช้ดาบปักไปที่เท้าตัวเองเพื่อเรียกสติตัวเองอีกครั้ง เวลาใกล้จะหมดแล้วทั้งสองก็ตัดสินกันในดาบนี้ โมโมฟันจนดาบของดาเตะหักด้วยจิตวิญญาณและเสียงเชียร์เพื่อนๆ โมโมฟันเข้าเต็มๆตัวดาเตะ แต่โมโมก็ไม่ได้ทำให้ถึงตาย เพราะโมโมไปเห็นรอยสลักชื่อที่แขนดาเตะ ดาเตะเองก็มีหัวใจรักเพื่อนเหมือนกัน ในเมื่อรู้ผลแล้วโมโมก็เลยแบกดาเตะปีนเชือกขึ้นไป แต่อย่าลืมว่าเชือกมันรับน้ำหนักได้แค่คนเดียว ดาเตะเลยบอกลาโมโมและปล่อยตัวเองลงไป โมโมขึ้นมาแล้วได้รับใบรับรองว่าผ่านการลาดตระเวนสี่ทิศ แต่ว่าโมโมไม่ยอมลงไป เขาตัดสินใจที่จะตายที่นี่ เขาจะไม่ปล่อยให้คนที่ตายไปเหงา ทางเพื่อนๆข้างล่างเองก็ดีใจกันยกใหญ่ที่โมโมะเอาชนะได้ แต่ก็ต้องพังงะเพราะมีโลงศพติดชื่อเจโทงาชิโทรามารุตั้งอยู่ พวกเขารีบเปิดดูและพบว่าพวกเขายังไม่ตาย ฝั่งโมโมะเองก็ตกใจที่เจอกลุ่มคนเข้ามาหานึกว่าผี แต่ไม่ใช่ พวกเขาคือรุ่นพี่ปีสามท่านผู้นั้นเห็นอะไรบางอย่างในตัวโมโมะเลยออกคำสั่งให้ช่วยพวกโมโมะไว้ และยังเตือนอีกด้วยว่าลาดตระเวนสี่ทิศยังไม่ใช่นรกที่แท้จริง ก่อนกลุ่มพี่ปีสามจะหายไปโมโมรีบเดินเข้ามาข้างล่าง และยืนคุยกับทั้งสามคนทั้งน้ำตา พวกเขารอดนรกขุมแรกมาได้ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับโรงเรียนลูกผู้ชาย part ที่สอง ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน bye.